สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ ISUZU D-MAX 1.9 Blue Power นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2017 นะครับ ก็ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น Stealth เป็นตัว All New D-Max นั่นเอง วันนี้เราอยู่กัน ประมาณ 5 โมงอยู่แล้ววันนี้นาฬิกาครับ เป็นคนไม่มีเวลานาฬิกาไม่ได้ใส่อ่ะเรามาดูรอบๆคันชั่วคราวนะครับ ใน ISUZU D-MAX 1.9 Blue Power ปี 2017 คันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับผมยังไม่อยากบอกว่าไมล์น้อยมาก ในราคาเพียงแค่ 475,000 บาท เสียงออกไหมครับผม โอเค ฮะ 480,000 หรือ 470,000 465,000 บาทนะครับผม มาดูกันว่าตัวนี้ได้อะไรที่แปลกใหม่ เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่า เพราะว่ามันจะมีต่างจากตัวที่เป็น All New นิดนึง ก็คือว่าตัวนี้ Daylight จะไม่เหมือน ตัว All New นั่นเอง Isuzu จะเปลี่ยนไฟหน้าบ่อยครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นโปรเจคเตอร์ LED ก็คือจะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์รวมแสงกับหลอด LED แล้ว และตัวนี้ได้ Daylight อยู่แถบล่างนะครับ เป็นแถบยาวขึ้นนั่นเอง เป็นเหมือนเครื่องหมาย ตวัดหางขึ้นนะอ่ะ กระจังหน้าโครเมียมสไตล์ Isuzu ครับ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า 3 ขีดนะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกหรือไฟแสดงสถานะให้นั่นเอง ใช่ครับผม ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าสวยๆเดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับผม ก็เป็นรถตัว Highlander ตัว Highlander ก็คือตัวสูงนั่นเอง กระบะแคบยกสูงแคบเปิดได้นะครับผม ก็คือแคบเปิดได้ชัดเจน ตัวนี้นะครับเป็น ไฮไลท์ของเขาก็คือว่ารถปี 2017 เนาะ ปีนี้ปี 2023 เท่ากับว่า 6 ปี 6 ปีไมล์รถกระบะแคบตัวสูงนะครับ 91,819 ก็คือว่าเขาวิ่งเอา 6 หารก่อนนะ เดี๋ยวตอนนี้ขอทดไว้ในใจแป๊บนึงนะ ปีละ 15,000 ซึ่งน้อยมากนะครับ ก็คือเป็นรถกระบะที่วิ่งน้อยจริงๆนะ ขออนุญาตครับ <coughs> ก็ วิ่งปีละ 15,000 ภายในตามสไตล์รถกระบะ Isuzu D-Max นะครับ ก็มีหมดทุกอย่างตัวนี้เป็นภายในสีเข้ม ก็เป็นสีเทาสลับกับเหมือนแบบเป็นโมเสสลายเทาดำ <coughs> แผงประตู2สีครับ สีเทาสลับกับสีดำนั่นเอง ตัวนี้ภายในดำหลังคาเป็นสีครีม วิทยุก็เป็นวิทยุที่สามารถต่อ USB ได้นะครับ มีช่องเสียบ USB ตัวนี้เล่น USB เล่นผ่าน AUX ได้ก็ต้องมีสายต่อยื่นออกมานะครับ เป็น MP3 ต่อบลูทูธได้ ตัวนี้ก็ต่อบลูทูธได้ก็มีฟังก์ชันบลูทูธอยู่นะครับ นี่สังเกตได้จะมีสัญลักษณ์บลูทูธตรงนี้นะ ก็ แอร์เย็นเพลงเพราะตามสไตล์ Isuzu ครับ ประหยัดน้ำมันเป็นเลิศตัวนี้ ก็เขาเคลมไว้ว่า 17-18 โลลิตรได้นะตัวนี้ ก็ในเมือง 14 ในเมือง 14 รถกระบะแคปตัวสูงถือว่าประหยัดมากเลยนะครับอ่ะ เรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง 465,000 บาท ปี 2017 เราจัดเต็มฟรีดาวน์ทุกสถาบันการเงินอยู่แล้วนะครับ ทุกอาชีพถ้าเครดิตไม่เสียตรวจสอบรายได้ชัดเจน เราจัดเต็มฟรีดาวน์ให้ท่านแน่นอน แล้วก็ฝากไว้ด้วยว่ารถเราไม่มีชนหนักน้ำท่วมตัดต่อพลิกคว่ำสามารถนำมาคืนได้ ถ้าท่านใดสนใจเข้ามาได้ที่ AK Car สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นนะครับ AK สาขาหน้าโรงเรียนปิ้นก็ทำมาจากเซนเฟสก็ข้ามมา3ไฟแดงซ้ายมือ 50 เมตร ถ้ามาจากฝั่ง สะพานนครพิงค์ก็ข้ามมา1ไฟแดงก่อนไฟแดงที่2 50 เมตร อยู่ขวามือนั่นเองนะครับ ก็ฝากเพจเราด้วยไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจ หรือว่าจะเป็น Facebook AK Car หน้าปิ้นนะครับ <coughs> Line @cnx_usedcar นะครับ ส่วน TikTok YouTube Instagram ก็ AK Car หน้าปิ้นนะครับ ขายดีแอปพลิเคชันส่งเสริมการขายหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นวันทูคาหรือว่าอะไรก็ตามนะครับ เข้าไปชมได้ ก็ถ้าไม่ทันใจอยากสอบถามด้านไหน โทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผม ฝากด้วยนะครับตัวนี้ ISUZU D-Max 1.9 Blue Power นะครับ ปี 2017 ราคา 465,000 บาท วันนี้เราลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ วันจันทร์ โอเคครับผม สวัสดีครับ